คุณหมิงครับ เดี๋ยวคุณหมิงนั่งตรงนี้ไหมครับเดี๋ยวผมดูแลให้
อ้าวหมิง มานั่งนี่ดิพี่จองที่ไว้ให้
โทษนะครับ ให้ผมชงเหล้าให้ไหมครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ให้พนักงานทำให้ ไปอยู่กับทีมงานเถอะ
ผมเป็นเอ็กซ์ตร้าที่จะเข้าฉากกับพี่วันนี้ อยากอะไรเปล่าเดี๋ยวผมไปชงให้
ไม่เป็นไรดีกว่าครับพอดีวันนี้พี่ไม่อยากดื่มครับ
พี่ไม่ชอบคนวุ่นวายใช่ไหม ผมก็เหมือนกัน เอาเป็นว่า เราหาที่เงียบๆคุยกันปะ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
น่าพี่ไปสนุกสนุกกับผมดีกว่า
ไม่เป็นไรดีกว่าพี่ว่า
อันนี้
ขออนุญาตนะครับ
เปิดหมิง ไปพาเขามาทำไมเหรอ
อ๋อพอดีว่าคุณหมิงเขาอยากให้ผม entertain นะครับ มางั้นเดี๋ยวผมชงเหล้าให้ดีกว่า นะครับ เออ ขอของผมก่อนนะครับอ่ะคุณหมิง
คุณหมิงเขาไม่กินครับ ขอบใจนะ
นิดเดียวจบ
เลียได้อยู่แล้วครับ อ่ะมาเดี๋ยวเราชงกันดีกว่าครับมาหนึ่งสองสาม
อ่ะมามามา
ช น
ค่ะ
เอาหมดแล้วนะครับมา ผมรินให้ต่อเลย ชนหมดแก้วนะครับ หมดแก้ว ว้าว อ่ะเพิ่มดีกว่านะ ไหนๆวันนี้ก็สนุกทั้งทีครับ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมครับ อ้าวคุณหมิงมาครับเดี๋ยวผมรินให้หมดแก้วนะคุณหมิงยาครับชน หมดนะครับ มาอีกสักแก้ว ชน ไม่เพิ่มหน่อยเหรอครับ
ไม่แล้วล่ะ
กลับแล้วครับ
กลับก่อนนะ
อ๋อโอเคครับ
โทรเรียกเมียมารับ
สวัสดีนะครับเจ้าสวัสดีนะครับ กลับไปที่ครับ
หมิงโอเคไหมเนี่ย
โอเคครับพี่
แน่ใจนะ เออว่าไงคะที่รัก อ๋อตอนนี้ยังอยู่ที่ ปาร์ตี้อยู่เลยค่ะ
มางั้นเดี๋ยวผมรินให้นะครับ เชิญครับ ชนไหนครับคุณหมิง
ผมเตือนคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้คุณหมิงเขากินเยอะ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมแค่อยากให้คุณหมิงเขารีแลกซ์นะครับ
สภาพแบบเนี้ยไปส่งที่คอนโดคุณหมิงน่าจะใกล้กว่า แต่ผมแบกคนเดียวไม่ไหวคุณมาช่วยผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปส่ง
เลขาจิมครับแต่พอดีผมมีธุระผมต้อง
คุณไม่ต้องพูดเลยคุณมารับผิดชอบก่อนเร็วๆคุณหมิงขอโทษนะครับ
ครับ หนึ่งสองสาม
iQIYI.